ก็มากินข้าวบ้านเราก็สิ
เข้าไปในเสื้อจะเข้าไปทำไม
ไปทำงานหาเงิน
จะเข้าไปทำไมล่ะลูก
แล้วแม่จะไปทำงานทำไมครับ
โอ้ย
แม่เหนื่อยเปล่า
โอ้ โอ้ย
เหนื่อย
ตายแล้วเอา
เหนื่อยชิบเป่งเลย
จะเข้าไปทำไมเราหายใจไม่ออกตาย โอ้ย
ยังเจ็บแผลอยู่ไหม กินยาบ้างหรือเปล่าอ่ะ
กินยาแล้วครับแม่
โอ้ย พี่พงษ์เลี้ยงได้เนี่ย
เร็วๆนะ
ครับแม่
เลี้ยงไปเหอะน่ารักขนาดนี้โอ้ลูกใครวะเนี่ย โคตรน่ารักเลย โอ้เอาอีก ปีนอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน เอาอีก นี่ เห็นไหม เห็นไหม นึกว่ากูเป็นลังมันแน่เลย โอ้เอาอะไรอะไรอะไรโอ้ไม่กัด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 โอ้โอ้โอ้ตกกระจายเหรอลูก ไม่ตกกระจายโอ้ไม่ตกกระจายตกกระจาย ตกกระจาย
ขอบใจนะที่มาส่ง
อู้ย ไม่ตกกระจาย ตกกระจายโอ้ตกกระจาย
คราวหน้าแกไม่ต้องมาบ้านนี้อีกแล้วนะ
ไม่ตกใจนะลูก
มาได้
จับเขาตกกระจายเอาก็ฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่นี่เป็นไข้หวัดนกแล้วมั้ง
เฮ้ย
ปล่อย
เป็นโคโรนาปะเนี่ย
แลกกับลูกดิ จะห้ามก็ห้ามผมเธอไม่ได้ทำอะไรผิด
เอาอีกเข้าอีกแล้ว
ผมก็ไม่เสือก ถ้าคุณจะทำร้ายลูกสาวตัวเอง
เข้าไปละข้างหลังนี่กูยุ่งเลยนะเนี่ย
หาอะไรวะ
มาโผล่นี่ เอ้ยจะดมจักแร้ทำไมเล่า เกาะเสื้อในมาโผล่นี่เล่า
ออกไปจากบ้านฉัน
หัวโผล่มา
บ้านนี้ไม่ต้อนรับคนถอยอย่างแก
โอ้ย ซนมาก
ถ้าแกไม่ไปแล้วก็
อยู่ในเสื้อเนี่ย
ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับแกเดี๋ยวนี้
ดูมัน โคตรซนเลย
ฉันดูแลตัวเองได้คุณกลับไปก่อนเถอะ
จะเข้าไปทำไม
อย่าทำร้ายลูก ไม่งั้นมึงเจอ
จะเข้าไปทำไมเนี่ยดูนี่ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ นี่นี่ เข้าไปในเสื้อนี่ <laughs> เสื้อกูไม่ใช่รังเนาะ
เมื่อไหร่ที่แกแตะคนอื่น แกได้เจ็บตัวกว่าวันนี้แน่
เสื้อกูไม่ใช่รังนก มีเพื่อนเล่นแล้ว เอาแล้วไง